เย็นนี้ ไปกินยำไข่แมงดาไปเปล่า มีงานที่ดอกกาย ไปปะเนี่ย
จัดมา
หกโมงยี่สิบออกเดินทางจากบ้านที่หนองตะพานจังหวัดระยอง Let's go ทุ่มห้านาทีถึงแล้วอ่างเก็บน้ำดอกกายเรามาเดินงานของ Walking Street ภารกิจของเราวันนี้ตามหายำไข่แมงดา ไปต่อ ตอนนี้เราเข้ามาเดินในงานถนนคนเดินของ Walking Street แล้วนะครับไปดูกันนะครับว่าในงานมีร้านค้าอะไรบ้าง ตอนนี้เราก็ยังตามหายำไข่แมงดาอยู่นะครับวันนี้เมียผมต้องได้กินยำไข่แมงดานะครับ ผมเจอแล้วครับตอนนี้กี่โมงเดี๋ยวดูนาฬิกาก่อน ทุ่มสิบห้านาทีเจอแล้วยำปากเบิร์นเขาว่ามีไข่แมงดารสเด็ดไปดูกันครับ ขายยังไงครับ อ่า เอาหนึ่งตัวครับยำเลย ปกติขายอยู่ตรงไหนอะครับพี่
ปกติขายตามงานเลยพี่
อ่ามีหน้าร้านไหมพี่ถ้าอยากกินอยากกินไปกินตามไปกินได้ไหม
ตามเพจอะพี่มันช่วงนี้ช่วงนี้ผมจะออกบูธมากกว่า
อ๋อต้องต้องดูเพจเพจอะไรนะพี่
ชื่อนี้เลยพี่ยำปากเบิร์
ยำปากเบิร์น by ช่างช่างน็อตนะครับ
เอาตัวใช่ไหมพี่
ตัวหนึ่งครับ เอา จะบอกว่าเอาจัดจ้านแต่ไม่เผ็ด <laughs> ครับ วันนี้ภารกิจของเรานะครับอยากกินยำไข่แมงดานะครับวันนี้มาแล้วได้กินเดี๋ยวเราไปชิมกันนะครับที่โต๊ะนะครับ ไปต่อ คอนเทนต์แรกนะครับที่ <laughs> มาแล้วประสบความสำเร็จนะครับ วันนี้อยากกินยำไข่แมงดานะครับ มาถึงอ่างดอกกายนะครับ มาแล้วก็ได้กินนะครับ วันนี้เดี๋ยวลองชิมกันเลยนะครับ อืม อร่อยจนไม่อยากจะนอนกับเมียครับ ต้องบอก ลืมบอกนะครับ ที่อ่างดอกกายนะครับเขามีงานวันที่สองถึงวันที่แปด เมษายนนี้นะครับ ทุ่มห้าสิบกินข้าวอิ่มแล้ว ไปต่อ ไปดูกันนะครับว่าในงานมีของอะไรเล่นบ้าง มันก็เซียนตักปลาซะด้วย พอเจอร้านตักปลาก็ว้าวุ่นเลยครับ สองทุ่มสิบนาที หนังท้องตึงหนังตาเริ่มหย่อนแล้วกลับบ้านได้ Let's go สองทุ่มห้าสิบนาทีถึงแล้ววัดหนองผักหนาม แวะไปปาโป่งกันสักครู่ครับ ผลงานวันนี้ครับ สามทุ่มครึ่งถึงแล้วบ้านเราที่หนองตะพาน เดินทางทริปนี้ไปกับเจ็ดสิบกิโล สรุปว่าเอ้ยสรุปว่าทริปนี้ประสบความสำเร็จนะครับได้กินยำไข่แมงดา และฝากไว้ด้วยนะครับกับงาน ถนนคนเดินที่อ่างดอกกายวันที่สองถึงแปด เมษายนนี้นะครับใครว่างๆแวะไปเที่ยวกันได้ นะครับผม